วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องรับรองพิเศษ สองศูนย์สอง ชั้น สอง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา นายนิรัตน์ อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ วุฒิสภา พร้อมคณะ ให้การรับรองนางรุกซานา อัฟซอล เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน ประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ และกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับปากีสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับนิติบัญญัติให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ทั้งนี้ไทยและปากีสถานมีกลไกความร่วมมือทั้งในทั้งระดับทวิภาคี ผ่านกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาของทั้งสองประเทศ และระดับพหุภาคี ผ่านกรอบความร่วมมือในองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศ ที่สมาชิกรัฐสภาไทยและปากีสถานจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาที่ท้าทายร่วมกัน